แม่พี่เขาเขียนไดอารี่ไว้อะ พ่อแม่พี่เอาเงินไปลงทุนกับศรีวัฒน์สมบัติ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปใช้กับธุรกิจพนัน พอพวกนั้นได้เงินพ่อแม่พี่ไป พ่อของเกรซก็ส่งคนมาคุกคามพ่อแม่พี่ สุดท้ายพ่อแม่พี่ถูกยิงตาย
ไม่อยากเชื่อว่าพ่อแม่ผมจะทำอะไรแบบนั้น
ก็เพราะไม่มีใครเชื่อนี่แหละ พี่เลยต้องพยายามหาหลักฐานด้วยตัวเองไง